อ้าวบอลฉลับบัตโอ้โหธนากรครับกระโดดหัวทิ้งมาเอาแล้วกลายเป็นดีครับจังหวะนี้สวนขึ้นมาจังหวะนี้เบียดกันแล้วล้มลงไปครับผู้ตัดสินว่ายังไงแพานุพงศ์ครับ
อื ม โอ้โห
ผ่านโอ้โหเอาแล้วครับผู้ตัดสินเรียกมาครับน่าสนใจจังหวะนี้
เรียกครับ
เดี๋ยวดูครับใบอะไรครับใบอะไร โอ้กระเป๋าบนครับ
น่าจะ ใบ
อืมกระเป๋าบนครับโอ้โห
ใบแดงครับอืม
นั่นครับ เพราะว่าอืมเรากระเป๋าล่างเป็นใบเหลืองผู้ตัดสินคนนี้สังเกตแต่ครึ่งแรกนะครับแต่ว่าโอ้โหแบบนี้เรียบร้อยครับ ใบแดงครับทางด้านพานุพงษ์วงศาก็เหลือสิบคนนะครับเมืองทอง
ครับโอ้นาทีที่หกสิบห้าครับลูกนี้ต้องเป็นใบแดงนะครับเพราะว่าจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าวุฒิชัยทาทองหลุดไปก็คือโอกาสที่ได้ประตูก็มีสูงเช่นเดียวกันครับเพราะเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับลูกนี้นะครับผู้ตัดสินชาวเกาหลีใต้ก็ถือว่าตัดสินได้ถูกต้องแล้วครับ นี่ครับไปคนเดียวแล้วครับถ้าเกิดไม่ดึงไม่ฉุดไว้เนี่ยก็หลุดมีสิทธิ์ที่ยิงเข้าเป็นประตูครับ
อืม
เพราะว่าพานุพงศ์นั้นถือว่ายืนคนสุดท้ายครับ เหลือสิบคนครับ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อสองนะครับ จะทำอย่างไรครับจะแก้เกมยังไงครับ ต้องมาอธิบายครับ กฤษกรทองเหลาครับว่าลูกนี้ไม่น่าจะโดน ครับแฟนบอลเจ้าถิ่นก็โหเป็นอย่างนี้ก็สบายใจขึ้นได้เยอะนะครับ
อืม
นานๆเราจะเห็นเมืองทองจะโดนใบแดงนะครับ